สามโคกเรดิโอ
อ่ะคุณหมอขา
ครับ
เวลาเรากิน
คุณหมอ
มาสิ
ผงชูรสแล้วแพ้อ้าวเหรอ
คะ
<laughs> ทำไม ห้าสี่สามสอง คุณหมอคะถ้าเรากินผงชูรสแล้วเนี่ย ผมร่วงเนี่ยมันคืออาการแพ้ผงชูรสใช่ไหมหรือว่ามันจริงๆแล้วกินแล้วมันผมร่วงไหมอ่ะ
อืม ไม่รู้ครับ
ครับ
คุณหมอ
เอาอะคุณไรตอบว่าไม่รู้
<laughs> เมื่อเมื่อกี้เหมือนรอจังหวะว่าใครจะพูดว่าไม่รู้ก่อนกันคืออย่างนี้
อืม
อ่าตอนเนี้ยก็ใครๆก็พูดว่าของมันขึ้นราคาใช่ไหมก็มีแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเท่านั้นแหละซึ่งซึ่งเราก็ทราบกันดีว่ามันอุดมไปด้วยสารอาหารประเภทผงชูรส <laughs> ราคามันไม่ขึ้น
เกลือเกลือเกลือเยอะเกลือเยอะ
อ๋ออ๋อครับครับครับเกลือเยอะเกลือเยอะโซเดียมอะไรต่างๆแล้วทีเนี้ยพอ กินไปเยอะแล้วผมเราจะร่วงไหมอ่ะกลัวหัวจะล้านเหมือนใครแถวนี้
ก็มีคนกินแล้วผมไม่ร่วงเยอะแยะ
<laughs>
ก็แสดงว่าก็มีคนที่กินแล้วผมร่วงด้วยใช่ปะ
มีด้วยเหรอ
อ้าว
คือเรา คือคือเราไม่รู้ว่ามันเป็นสาเหตุหรือเปล่าหรือว่าเขาแบบมีแนวโน้มจะผมเรื่องอยู่แล้วหรือว่าแบบอืมมีให้เคมงเคโมอยู่อะไรเงี้ย
อืมหรือผมมันจะร่วงอยู่แล้วอ่ะเนาะ
หรือมีปัจจัยอื่นเช่นแบบ หมอนไม่สะอาดเชื้อราหนังศีรษะ
คนมันจะร่วง อืม
รังแคอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้อืม
แสดงว่าทั้งหมดก็เป็นปัจจัยภายนอกที่ไม่ได้เกี่ยวกันนะดิ
ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะอืม
แล้วมีที่เกี่ยวไหมอ่ะเช่นแบบกินแล้วก็ ผมร่วงนี่คืออยากรู้จริง
คือไม่คือไม่มีใครรู้ไงจบ
ๆอ๋ออ้าวก่อนที่จะจบก่อนที่จะจบจริงๆ
คือ
อี พี นี้จะจบสั้นๆคืออยากรู้ว่าจริงๆแล้วอาการแพ้ผงชูรสเนี่ยมันมันจะหวยออกไปทางไหนได้บ้าง
อืมเป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยอืม
ครับ
ครับ
มันต้องมาถามกันก่อนว่าจริงๆผงชูรสอ่ะ
ก็คือ
เราเรากำลังพูดถึงโมโนโซเดียมกลูตาเมตกันใช่ไหมครับ
เนาะน่าจะใช่เนาะ
อ่า อันอันนี้เป็น
อืม
เออ
ชื่อจริงของผงชูรสนะครับโมโนโซเดียมกลูตาเมต
เออทีเนี้ยถ้ามานั่งมานั่งคิดกันดีๆอะ
ใช่ครับ
องค์ประกอบของโมโนโซเดียมกลูตาเมตมันคือโซเดียม กับกรดอะมิโนที่ชื่อว่า
อืม
glutamic acid ป่ะ
ใช่กลูตามิก
ใช่
acid อืม
อืมแล้วเราจะแพ้อะไรจากสองตัวเนี้ย
อ๋อเราสามารถเอาไหมเอา
โซเดียมคงไม่แพ้นะเพราะโซเดียมแพ้นี่
เราเอาส่วนประกอบมันมาแหกแหกเป็นชิ้นๆได้เลยใช่ไหมว่าเอามีโซเดียมแล้วก็มีก
<laughs> ชีวิตนี้คงไม่มี
ก็ก็มีกลูตาเมต
ลูตามิก acid อ่าก็คือกลู
ใช่
ใช่
ตาเมต
อืม
จริงๆต้องบอ
ก็
คือ
กว่า
อืม
ต้องบอกว่ามันไม่เชิงแพ้หรอกเพราะว่าจริงๆแล้วกรดกลูตามิกอ่าหรือว่ากลูตาเมตเนี่ยเนาะมันก็เป็นอ่าส่วนหนึ่งขององค์ประกอบของโปรตีนอื่นๆมากมายอะไรอย่างเงี้ยอืมคนที่แพ้จริงๆก็คงน้อยแต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่มีปัญหาคือคนที่มีอาการ เช่นข้าพเจ้าเป็นต้น
หืม จริงเหรอเป็นไงอ่ะ
ใช
เนาะ
่
ห้ามใส่ผงชูรสเลยเหรอของปวิน
คือคือมันจะมีความรู้สึกเลยเว้ยว่า
ของปวนี่คือ
เวลาเรากินร้านไหนก็ตามที่มันแบบ มันใส่แน่ๆอะคือมันจะรู้สึกเลยว่าแบบ เออรู้สึกชาที่ ชาที่หลังหลังด้านบน อืมแล้วก็รู้สึกว่าแบบรู้สึกเปรี้ยไปหมดเลยแขนอ่อนเปลี้ย อืม
เฮ้ยก็ดูเยอะด้วยเนี่ยแต่ชาลิ้นไม่เกี่ยวใช่ไหมคอแห้งอะไรไม่เกี่ยวใช่ไหม
อืม มันไม่เท่าไหร่ชาลิ้นคอแห้งมันแบบเป็นเรื่องธรรมดาว่าหมายถึงว่าเราก็
คอแห้งคอแห้ง
เรื่องของโซเดียม
รู้สึกบ้างอะไรเงี้ยเออ
เท
ชาลิ้นคอแห้งนี่คือกินกินเกลือเยอะมากมันก็เป็น
โซเดียมเยอะเกิน
เออ
อ๋อ
<laughs> แต่อันนี้มันคือมันมันเหมือนมันแบบ มัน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 เจ็บเจ็บที่ตรงบริเวณ หน้าหน้าอกแล้วก็ตรงไหล่อ่ะเออตรงไหล่ตรงหลังอะไรเงี้ยอืม แล้วมันก็รู้สึกเจ็บมากอะไรเงี้ยอืมเจ็บแบบผิดปกติอะแล้วก็เป็นหลังจาก คือจับไตได้เลยว่ามันมันมีอาการตอนหลังจากกินไอสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยนะกินไปประมาณสักหนึ่งชั่วโมง แล้วก็จะเป็นมากเลยประมาณช่วงนั้นเป็นอยู่สักครึ่งชั่วโมงแล้วก็หาย อืม
โอ้ดูหนักนะเนี่ยส้มตรงส้มตำอะไรอย่างงี้เป็นปะ
เฮ้ยมันมันเราเราลองแล้วมันมันไม่ได้เป็นกับทุกความเข้มข้นอ่ะหมายถึงว่าถ้าใส่น้อยๆอะไม่เป็นไรกินได้ไม่มีอาการแต่ถ้าใส่เยอะปริมาณหนึ่งเนี่ยมันจะรู้เลยว่าเออมันผิดปกติจริงๆก็บอกยากนะว่าจริงๆมันเป็นผงชูรสหรือมันเป็นสารอื่นอะไรเงี้ยอืม
อ๋อแต่อันนี้คือการเช็คด้วยตัวเองมาก่อนแล้วก็กล่าวว่าน่าจะเป็นผงชูรสแหละ
ก็ก็
สรุปว่าจากจากจาก
ก็เท่าที่นั่น
จาก paper จาก paper ต่างๆนานาเนี่ยมีสรุป
ครับ
อืม
ว่าอะไรได้บ้าง
จาก paper ต่างๆนานาก็คือ paper เขาก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ <laughs> แต่เนื่องเนื่องจากอันนี้เราเป็นเองเราก็เลยสรุปของเราเองจบ
ตอนมากินที่คาเฟ่แห่งหนึ่งแถวปทุมเป็นปะ
เฮ้ยไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นของลุงแอนไม่เป็น
บ้านหลังยอก
ไม่แต่ว่ามันเป็นกับ มันเป็นกับ ซุปอะซุปที่มักจะใส่ <laughs> นึกสภาพซุป เขามักจะใส่เยอะเนาะผงชูรสเวลาทำซุปอะไรก๋วยเตี๋ยวอะไร
ก๋วยเตี๋ยว
ไอ้ซุปก้อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ประมาณเนี้ย เออ เออประมาณนั้นเป็นทุกทีเลย
คือก๋วยเตี๋ยว ซุปก๋วยเตี๋ยวเป็นเทมาทั้งซองเลยไม่ใช่ซุปก้อน
เออแต่ว่าแล้วเอาจริงๆถ้าสมมุติว่าแบบเป็นพวกซุปที่ ที่มันมีกลูตาเมตอยู่ข้างในแต่มันไม่ใช่ผงชูรสอย่างเงี้ย
อืม
คือกลูตาเมตเนี่ยเป็นเป็นส่วนประกอบของรสอร่อย จะมีกลูตาเมตมี
อืม
อูมามิเนี่ยเหรอ
อิโนอิโนซีนใช่พวกนี้ก็จะทำให้มีหมายถึงว่ามันกระตุ้นการรับรสของลิ้น ได้ดีขึ้นมันก็จะแบบรับรสของโปรตีนรับรสของอะไรพวกนี้แล้วก็แล้วก็ไอ้กลูตาเมตเนี่ยมันเป็น เอ่อสิ่งที่มันอยู่ในโปรตีนอยู่แล้วแล้วก็มันมีมากใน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 ผักบางบางประเภทเช่นมะเขือเทศ อืม
อ๋อ สาหร่าย
อ๋อ
หรือว่าแบบว่าสาหร่ายสาหร่ายก็มีเยอะหรือว่าเอ่อเอ่อ
ก็มีไหม
พวกพวกเนื้อสัตว์ก็ก็มีก็มีเยอะพอสมควรอยู่ ทีนี้คือ เนื่องจากมันเป็นส่วนประกอบของโปรตีนมันก็มีโอกาสที่ที่คนจะแพ้มีไหมมี มี คือคนแพ้พาราแพ้แป้งแพ้แพ้นู่นแพ้นี่แบบว่าอะไรที่เราไม่คิดว่าจะแพ้ก็ดันแพ้อะไรเงี้ยก็ก็ก็มีก็มีเยอะแยะ
แพ้แพ้ common common
อืมใช่ของของ common common ที่แบบว่าเรากินอยู่เป็นประจำดันดันแพ้อะไรแบบเนี้ย <laughs> ก็ ก็ก็มีมีไหมมีถามว่าก็เลยก็เลยก็เลยถ้าถามบอกว่ามีมีว่าแพ้ไหมก็มีแต่ว่าอาการแพ้เนี่ยในในนิยามทางเนี้ยมันก็จะคือเป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายขึ้นมาไม่ใช่แบบว่ากินแล้วเออมันมีอาการเช่นแบบเออปากแห้งคอแห้งผม
อ่าอ่า
ผมร่วงผมร่วงนี่คงไม่ใช่เหรอ ไม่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 แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเพราะว่ามันมันก็แบบเออ
เออ
อย่างที่ปวบอกว่าจาก paper เองมันก็สรุปไม่ได้อืมถ้าหากว่านิยามของการแพ้เช่นแบบว่ากินเข้าไปแล้วผื่นขึ้นพรึบเนี้ยก็
อืม
ก็คงสรุปได้ว่าแพ้
อันนั้นอันนั้นก็ hypersen ไหมหรือว่า
<laughs> ก็ใช่ก็คือ
หรือว่ามันเป็น
ก็คือถ้าหากว่าแพ้ก็คงก็คงพูดในแนวของ hypersen อืม hypersensitivity ก็คือคือ
อืม
ภูมิภูมิมันไวต่อต่อไอสารตัวเนี้ย อืม
อืม
จริงๆมันคือมันมันก็แบบมันไม่เชิงแพ้อีกแล้วมันคือมันเป็นปฏิกิริยาของร่างกายต่อไอสารกลูตาเมตเนี่ยซึ่งเขาก็ยังหากันอยู่อะนะว่า
ก็คือ
เป็นจากอะไรอาจจะเป็นจาก อ่า เป็นจากกลไกบางอย่างที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแพ้อะไรประมาณอย่างนั้นนะ
จะเข้มข้นเกินไปตอบสนองทำให้มี
ใช่
มี
อ่า
แต่ละ
response ที่
ใช่
part อื่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วแล้วแล้วบางทีมันมันไม่ได้เป็นกับทุกคนแล้วมันก็ไม่ได้เป็นกับทุกครั้งไงเพราะขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยไงมันเลยศึกษายากนิดนึง แต่ว่าถ้าใครจะศึกษาเนี่ยเดี๋ยวข้าพเจ้าจะเป็นเป็นตัวแทนไปให้ได้
เอ็นเท่ากันหนึ่ง
ไม่ไม่
เพราะว่า
แพ้เหรอ
คือคือมัน
เป็น
<laughs> คือขอเท้ากลับมามันก็คือเหมือนที่เราเคยคุยกันในตอนแพ้เนาะว่าคนไทยใช้คำว่าแพ้แบบค่อนข้างพร่ำเพรื่อถูกไหมในทางการแพทย์เนี่ยแพ้ก็คือต้องมีอาการอย่างนั้นอะที่ที่ที่คุยกันใช่ปะว่าต้องแบบอ่าผื่นขึ้นหายใจไม่ออกมีอาการเขาเรียก allergic ใช่ไหมที่ถึงจะนับว่าแบบเวลาแพทย์คุยกันว่าแพ้ แต่
ใช่
อืม
บางคนที่กินแล้วคอแห้งคันคอหิวน้ำ
ใช่
กินแล้วรู้สึก ไม่โอเคอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ไม่ได้มีอาการขึ้นมาอะไรมัน มันคือเป็นปฏิกิริยา แต่คนไทยจะชอบใช้ว่าเออฉันแพ้บางคนนะนะพูดถึงว่าฉันแพ้ฉันแพ้จริงๆคืออาจจะไม่ได้แพ้จะเป็น side effect ปกติ ของตัวกลูตาเมตหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่น่าจะเป็นแบบ
ก็ไม่รู้
อืมอืมอืมซึ่งซึ่งมันมีความความความสนุกอันนี้เสริมนิดนึงก็คือผงชูรสเนี่ยมันคือ
นั้น คือมัน
เอ็ม เอส จี โมโนโซเดียมกลูตาเมตใช่ไหม
ครับ
อืม
ทีนี้มันก็จะมีอาหารหลายอันที่บอกว่าฉันไม่ใส่ผงชูรส เพื่อทำเป็นประมาณว่ากูไม่ได้ปรุงรสด้วยสารเคมีแต่ถ้าคุณพลิกไปดูเลเวลด้านหลังก็คือ
อืม
มีทั้งไดโซเดียม <laughs> หรือว่าโซเดียมประเภทอื่น
ไดโซเดียมไตโซเดียมเนี่ยมาเต็มอ่ะอืม
เพียบ นะอันนี้ก็คือสารสารปรุง
ก็คือคือเปลี่ยนจากโมโนเป็นตัวอื่นเนี่ยนะ
อ่า
อืม
ใช่ หรือมันมีมันมีหลายตัว มันมีกลุ่มของกลูตาเมต มีกลุ่มของโซเดียม แล้วมีกลุ่มของอีกมากมายมหาศาลเลยที่แบบอ่านไปแล้วชื่อวิทยาศาสตร์อ่ะ ก็คือคือมันเหมือนมันเป็นการตลาดนิดนึงว่ามันมียุคนึงที่คนไทย
อ๋อ
ไม่ใช่สิทั่วโลกเลย ตื่นตัวเรื่อง เอ็ม เอส จี ว่ามันไม่ดีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ แบรนด์ก็เลยเลี่ยง
อืม
แต่จริงๆคือกูก็ใส่นี่แหละเคมีปรุงรสเข้าไปเหมือนเดิม
ใช่แล้วแล้วแล้วบางทีก็คือใส่กลูตาเมตแต่ไม่ใช่โมโนโซเดียมกลูตาเมตไงเป็นกลูตาเมต
สวัสดี อ่าใช่ มันมีกลุ่มกลูตาเมต
อันอื่น
กลุ่มโซเดียมอีกเยอะ
อืม มันก็เลยบอกว่าเราไม่ใช่ผงชูรส แต่ท้ายซองก็คือกลูตาเมตตัวอื่นเต็มไปหมด
อืม
อืม
แล้วก็บางคนก็จะบอกว่า
ก็
ฉันไม่ได้กินเค็ม ไม่ได้กินเกลือเลย ทำไมค่าไตกับโซเดียมพุ่ง ก็นี่แหละจ้ะ
ก็ผง ก็ใครที่กินอาหารสำเร็จรูปใดๆก็
ทั้งนั้น
พลิกหลังซองนะครับ ดูดีๆว่า คำว่าไม่มีผงชูรสแต่ก็อาจจะมีสารปรุงแต่งอื่นๆอืม
ใช่ จริงๆเราก็สนับสนุนให้ทุกคนกินอาหารที่
คลีน
เอ่อ <laughs> ก็ไม่ถึงกับคลีนขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าหมายถึงว่าอาหาร
ทำเอง
ปรุงน้อย
ที่ปรุงสุก
ปรุงน้อย
ปรุงสดนะปรุงสดอย่างเงี้ยดีกว่าเรียกว่าอย่างนั้นดีกว่าอืม
ปรุงสดคืออะไรอ่ะใส่เกลือไม่ปรุงสดเหรอ
ก็คือ ก็คือ ก็คือไม่ใช่อาหารที่มีผ่านการแปรรูปมาเยอะอะไรประมาณอย่างเงี้ยอืม
ข้าวถุงแกงถุงนี่นับว่าปรุงสดไหม ข้าวแกงเนี่ย
ไม่สิอันอันนั้นคือ อื้อหือไปดูขั้นตอน
อันเนี้ยอาหารสำเร็จรูปเนี่ย
บางทีบางทีจะบอกว่าร้านข้าวแกงบางร้านนี่มันดูอันตรายกว่าสำเร็จรูปอีกนะ จากการที่แบบถ้าคุณลองตื่นลองตื่นไปเช้าๆก่อนที่เขาทำอ่ะ
เอาเหรอ
ก็จะเจอแบบตัด อ่า เอ็ม เอส จี เวอร์ชันที่เป็นขายส่งอ่ะ <coughs> ฟรู
<laughs> อุ้ยคุณไม่
ก็จะแบบ
อูมามิเลย
เคยเห็นคุณ คุณต้องไปดู
เออเออ
อ๋อนี่คือเคล็ดลับความนัวของป้าเองเหรอ
ไอ้นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
นี่คือเคล็ดลับความนัวของป้าใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยเราว่าเราว่าไอ้แบบนี้แน่เลยทำให้เรามีอาการเนี่ยแบบว่าเราต้องไปกินในพอชั่นที่มันสงสัยจะตกตะกอนลงไปตรงนั้นพอดีแล้วแบบได้ปริมาณเยอะอะไรอย่างเงี้ย
บางร้านบางร้านแบบโหแซ่บนัวอร่อยมาก นี่คือแบบไปดูตอนทำก็คือแบบ มีกระทะใช่ไหมกระทะแบบร้านร้านกับข้าวจะเป็นกระทะควายๆหน่อยใช่ป่ะแล้วก็มีเตาเตาไฟแรงๆแล้วแบบข้างๆก็คือ
เขาเรียกว่า wok เว้ย
อะไรนะ
เขาเรียกว่า wok
วอล์กวอล์ก อันนี้กระบวยปะ
เออใช่ใช่
W O K เออ
นั่นแหละ
กระทะกระทะใบบัวกระทะใบบัวที่แบบใหญ่มากๆกระทะใบบัว
เออ เออถ้าใบบัวใหญ่ๆนะ แล้วแล้วก่อนก่อนที่แบบป้าจะผัดอะถ้าคุณไปดูร้านสักประมาณสิบโมงข้างๆก็จะมีแบบ
กับใบบัว
น้ำตาลที่ใส่ถุงกระสอบ เกลือที่ใส่เป็นถุง <laughs> แล้วก็จะแบบฉึกพรืดฉึกพรืดแล้วก็ผัด ทุกอย่างพอสาดน้ำลงไปใส่ผักลงไปใส่น้ำมันลงไปมันก็จะละลายหายไปแล้วจะบอกอู้ผัดผักร้านนี้อร่อยจังเลยไปกินผักแล้วชิบหายก็เดิม
โอ้ย ไปดูร้านยำก็ได้
ทำไมหวานหวาน
ร้านยำนี่ร้านยำสนุกกว่า
เออร้านยำร้านยำนี่ก็โหด
ร้านร้านยำซึ่งทุกร้านตั้งชื่อได้กวนตีนแล้วก็เล่นมุกกับคำว่ายำหมดเลย ร้านแบบนี้จะน่ากลัวหน่อย <laughs> เราเหมารวมกันไปเปล่าวะ ที่แบบยำยี่สิบบาทยี่สิบบาททุกอย่างยำมาม่ามาแล้วครับ
บางทีก็ไม่หรอกมันเขา บางที เขาเขาก็ใช้แบบว่าอืมกลูตาเมตธรรมชาติอะไรเงี้ยน้ำน้ำปลาร้ามี ดี เอช แอล ดี เอช เอ
เออ
อืม
น้ำน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าบางเจ้าอันนี้อันนี้เคยเห็น ว่าบางคนกินแล้วก็มีปัญหาเลยก็มีเพราะว่ามันอยู่ในขั้นตอนการปรุงน้ำปลาร้าสำเร็จรูปด้วยเหมือนกันนะ อืม
อ๋อ
ที่มันเป็นน้ำปลาร้าขวดใช่ไหม ก็ดีไม่ดีคือ
ใช่ใช่
คือดีไม่ดีคือนอกจากเอ่อเอ่อน้ำปลาก็ด้วยบางทีบางบางเจ้านี่บางยี่ห้อ คือนอกนอกจากโซเดียมโซเดียมที่บอกว่าใช้หมักปลาแล้วเนี่ยเราก็จะได้เอ่อโซเดียมแล้วก็กลูตาเมตจากผงชูรสด้วย
อืม ใช่แต่แต่แต่
มีการมีการปรุงแต่งมาแล้วอืม
แต่ก็ต้องกลับมาว่าของพวกนี้ไม่ใช่ของอันตรายนะด้วยด้วย
อืม
อืม
นึกออกมาการวิจัยปัจจุบันแต่ที่เรา
กินได้กินได้ในปริมาณจะ
เราพูด
พอเหมาะ
เออใช่เราพูดในเชิงตลกก็คือมันเยอะ คือที่เราบอกว่าลด
ใช่คือถ้าคนคือคือถ้าคนที่กลัวหรือหลอนนะถ้าแบบไปเจอพวกร้านข้าวแกงที่ทำ
อืม
ทำตอนเช้าเช้าหรือว่าแบบร้านอะเอาแค่ร้านอาหารตามสั่งไปยืนดูเขาทำอ่ะจังหวะที่เขาแบบตักนู่นตักนี่ใส่เหยาะ เหยาะซีอิ๊วเหยาะซีเอ่อซีอิ๊วดำลงไปอะไรอย่างเงี้ยผัดกะเพราอ่ะคุณไปยืนยืนดูดิจังหวะที่เขาตักอะเขาตักทุกอย่างเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
คือคือเขาก็จะเขาก็จะมีผงขาวๆอยู่สามอยู่สามถ้วยอ่ะอืม
แป้ง
น้ำตาลน้ำตาลเกลือผงผงนัว
แป้ง
ผงนัวครับ
เออน้ำเกลือเกลือผงนัวลงฟึบฟึบฟึบ
ผงวิเศษผงวิเศษ
ตาล่มชูชีพ
คิดถึงลุงโรเจอร์
ไม่ใช่โว้ย
King of Flavor
หลัง แล้วก็จะแบบไปถามไปถามไปถามป้าว่าแบบร้านป้าใส่ผงชูรสไหมอ๋อป้าไม่ใส่ป้าใส่อีก้อนก้อน
เออ เออ
ไม่ต่างกันเลย <laughs> ช่วยกูด้วย
งั้นงั้นให้
ป้าใส่ผงผัดสำเร็จ
ขยายหน่อยที่ว่าอ่าเมื่อกี้ที่บอกว่ามันมีงานการศึกษาช่วงหนึ่งที่เขาเห็นว่าเฮ้ยเราควรหลีกเลี่ยงผงชูรสกันแล้วก็ทั้งโลกก็ยี้กับผงชูรสอ่ะว่าเฮ้ยมันไม่น่าใช้มันทุกคนจะต้องใช้กันแบบลักลอบหลบไว้ใต้ลิ้นชักแต่พอผ่านมาถึงตอนเนี้ยคือสถานการณ์ของผงชูรสมันไปถึงไหนแล้วครับคนรู้สึกโอเคกับมันหรือแล้วหรือยัง
คือไอการศึกษาที่มันมีผ่านมามันก็มีปริมาณคนน้อย แล้วก็การศึกษาที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอาหารเนี่ยต้องบอกว่ามันเอ่อเราเราไม่ได้กินอาหารแบบเดียวกันทุกวันเนาะเราก็ไม่รู้ว่าปัจจัยปัจจัยอาหารเนี่ยมันแต่ละครั้งมันมันน้อยอ่ะเมื่อเทียบกับปัจจัยอื่นๆมันก็จะมองเห็นได้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อะไรเงี้ยคงไม่มีใครกินผงชูรสวันละ สสามกิโลหรืออะไรประมาณนี้ซึ่งมันจะได้เห็นภาพชัดกว่าแบบนั้นน่ะอืมมันก็เลย
แล้ว
ทำให้งานวิจัยที่มันอ่าจะบอกได้ชี้ชัดไปเลยมันมันทำได้ยากอืม
จริงๆผงชูรสเนี่ยการตื่นกลัวเนี่ยมันเกิดมาจากโรคที่ค่อนข้างไม่ค่อย พี ซี เขาเรียกว่า ซี ไอ เอส หรือ Chinese Restaurant Syndrome
อืม
อันนี้ที่ระบาดมามาจากฝั่งตะวันตกก็คือว่า ทำไมฝรั่งไปกินอาหารจีนแล้วลิ้นชาตัวชา เขาก็เลยคิดว่าเอ้ยสาเหตุมันคืออะไร คือคือเขาสืบไปสืบมาตอนนั้นน่ะก็คือสาเหตุก็คืออีตัวนี้แหละผงชูรสแต่เนื่องจากว่าร้านอาหารจีนน่ะเนาะก็ก็ก็ที่เราแซวๆกันไปก็เวลาเขาเทเขาก็ไม่เกรงใจเหมือนกัน
อืม
มันก็เลยอาจจะเป็นเยอะเกินไปแล้วในที่ฝรั่งเนี่ยสังเกตดูอาหารฝรั่งโดยพื้นเขาจะไม่ค่อยกินเค็ม เพราะฉะนั้นกลายว่าบางทีแบบ อ่าตัวโซเดียมอ่ะมันโหลด พอมันโหลดปุ๊บอาการก็เลยนี่แหละ เป็นออกมาคือวิ่งอะไรนะมึนหัวหิวน้ำชาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าประเทศที่น่าจะแบบทำวิจัยได้ดีคือญี่ปุ่นเว้ย
คือไม่ค่อย
อืม
คือคือคือแบบตั้งอยู่บนโต๊ะเหมือนแบบเป็นพวงน้ำตาลบ้านเราอะ
ฮะ
จริงๆจริงๆ
ใช่
จริง
ที่ที่จีนก็เหมือนกันนะของจีนเนี่ยก็คือเป็นเป็นพื้นฐานเลยเหมือนน้ำตาลเหมือนเกลืออะไรอย่างเงี้ยเลยทุกบ้านก็จะมี
ใช่ ใช่เขาก็หยอกเหมือนเกลือ
อืม
เขาก็กินกันปกติแล้วก็ไม่ได้มี ไม่ได้มีอะไรนะอันตรายอย่างที่เขาเรียกว่าอะไรแบบชัดเจนแต่ระยะยาวไม่รู้นะระยะยาวในเชิงว่าโซเดียมเยอะความดันขึ้นโรคหัวใจขึ้นเนี่ยอันนี้เป็นการกินอาหารรสจัดทั้งหมดมีผลทั้งหมด
ใช่ ใช่ อืม
ใช้คำนี้
ก็ถ้าโซเดียมก็ถ้าโซเดียม
อืม
load ก็เป็นอย่างนั้นแต่ว่าคือไอไอ เอ็ม เอส จี จริงๆก็มันก็ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติเนี่ยแหละ
ก็มันสำปะหลังมะ
เออ
อืม
ก็ใช่ก็เป็นมันสำปะหลังเนี่ยแหละ
มันสำปะหลัง
เออมันคือถ้าบอกว่า
เออก็มันสำปะหลัง
เอ็ม เอส จี ไม่ธรรมชาติไม่ใช่อ่ะก็ก็ธรรมชาติ
เพียงแต่ว่า
สกัด
อืม
เพียงแต่ว่าเอามาสกัดสกัดออกมาก็แค่นั้นเองอืม
มันเหมือน
เหมือนน้ำตาลเนอะ
สรุปประเด็นก็คือกินเยอะเกินไปนั่นเองจบ
ไม่ไม่อะไรนะ
ใช่ใช่ปัญหาคือการกินเยอะเกินไป
แต่ว่ามันมันมีมันมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยเอ่อถ้าเอ่อผงชูรสมันก็จะมีมันก็จะมีสารเลียนแบบที่ชื่อ
อืม
เอ่อโซเดียมเมตาฟอสเฟต
อ่าอันนั้นนะอันนั้นแหละ
มันเป็นมันเป็นอีกตัวหนึ่งตัวนั้นมันเป็นมันเป็นเราเราเรียกว่าผงชูรสปลอมอ่ะมันมันระบาดอยู่พักหนึ่งแล้วก็ราคามันก็ถูกกว่าผงชูรสมันก็มีความเป็นไปได้ว่าไอ้ช่วงที่มันมีอาการเนี่ยมันมันโดนไอ้ตัวนี้หรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้
ใช่ใช่
ก็เป็นไปได้อันในตลาดก็อาจจะยังมีอยู่เรื่อยๆ
อืม
คือ
อืม
จะบอกด้วยว่านี้แบบลองเปิดเปิดข้อมูลอะในในอ่าข้อมูลที่ใหม่ๆหน่อยเนี่ยปัญหาคือตอนที่แบนผงชูรสกันอะ คนความดันเพิ่มขึ้นด้วยเพราะว่าไปเติมเกลือให้มากขึ้นแทน นึกออกปะ
ปรุงเพิ่มขึ้นอืม
ใช่คือปรุงเพิ่มขึ้นแทนคือหมายถึงว่า
อ๋อ
คือคือตัวตัว
คือเดิมทีถ้าใส่ เอ็ม เอส จี มันจะกลมกล่อมไงพอทีนี้แบบ
กลมกล่อมโดยที่ไม่เค็ม
อ่าไม่ใส่ปุ๊บ พอมันไม่นัวมันก็ต้องเติมอย่างอื่นเพิ่มแทน
ใช่
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าคน intake โซเดียมมากกว่าเดิม ก็เลยกลายเป็นว่าถ้าใช้ผงชูรสอย่างพอเหมาะพอสมเนาะไม่ให้เกินอะไรเงี้ยอาจจะได้รสชาติที่ค่อนข้าง จัดขึ้นโดยไม่อันตรายเท่าเติมเกลือเติมน้ำตาลด้วย อันนี้อันนี้ทิศทางลองลองไปอ่านข่าวดูค่อนข้างค่อนข้าง
ก็โดย
shift มาเหมือนกันว่า เอ็ม เอส จี อาจจะดีกว่ามานั่งแบบอัดโซเดียมเข้าไปในอาหารหลายประเภทอีกประมาณนั้น
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่าข้อมูลยังน้อยอยู่นะครับจบ
อ่าอ่าอ่าอันนี้จริงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยฉันกินอาหารรสไม่จัดหรืออะไรก็ตามก็ ลองทำอาหารเองมื้อนึงดู แล้วก็ใส่ตาม guideline ของโภชนาการที่ควรกิน แล้วคุณจะรู้เองว่าคุณกินจัดไม่จัด
ซึ่ง
เพราะว่า
mostly จัดอยู่แล้ว
ใช่ mostly จะบอกว่า เฮ้ยทำ
อืม
<laughs> ลิ้นคนไทย
ไมปรุงใส่ลงใส่ลงไปขนาดเนี้ยทำไมยังจืด ก็แสดงว่าคุณนั่นแหละกินรสจัด หรือคุณไปลองดูชานมไข่มุกหรือกาแฟที่บอกว่าหวานน้อย แล้วยังกินแล้วรู้สึกหวานอ่ะ ไม่น้อยนะ <laughs> ที่ใส่
หวานน้อยก็ก็เกินแล้วเกินเกิน requirement แล้ว
ใช่
โอเค
เนี่ยต้องระวังว่าหวานน้อยหวานน้อย ใส่น้องใส่น้อย ขนาดไหนน้อยเท่าไหร่ ก็ควรจะตาม guideline แล้วลอง test รสชาติดู แล้วพยายามปรับลิ้นลงนะจ๊ะ
จ้ะ
บาย